สวัสดีครับ พบกับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด เช่นเคยเช่นเคยครับคิดถึงคิดถึงกันครับมีดีมีสิ่งดีๆเป็นสิ่งมงคลมาฝากทุกท่านภาพที่เห็นนี้คือ เอาไปฝากกันนะ
ตั้งแต่
ลองชิมไหมสาว นะ แล้วเขาห่อด้วยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ไปพาพี่ไปดูใกล้ๆสิห่อเป็นไง
มีคนห่ออยู่ข้างในนะแต่ว่าพี่น่าจะเดินไปไม่ได้หรอก
มันมันต้องลงกันนั่นใช่ไหมพี่เคยตกไปครั้งแล้วไอ้โฟมเนี่ย นี่ใช่ไหม
น่าจะห่อ
นี่แบบนี้นี่อันไหนที่พอชิมกินได้เลยไหมมีไหม
ในสวนเหรอ
เออมีไหม ลูกใหญ่มากเลย นี่ลูกใหญ่มาก
ก็เก็บไม่ค่อยจะเป็นด้วย
นี่เต็มไปหมดเลย ต้องฉีดยาอะไรไหม
ฉีดจ้ะพี่
เอาเหรอเหมือนองุ่นไหม
น่าจะคล้ายๆกัน
โอเค นี่ครับ ลูกใหญ่จังเลย ขอบคุณครับคุณแม่ไม่อยู่เหรอ
แม่หอมพุทราอยู่ข้างใน
อ๋อไหนอ่ะ นี่กี่ไร่อ่ะ
อันนี้หกไร่จ้ะ
อ๋อสวยมากเลยครับ ตอนนี้ท่าทางจะน้ำขึ้นใช่ไหมใช่ปะ
ใช่
ทำให้ท้องร่องเราเต็มไปด้วยน้ำเลย นี่
ถ้าพี่กล้าเดินอะ ลงไปได้
เดินไปไหนอ่ะ
นู่นอะข้างในสุดเลย
นี่เหรอเดินผ่านตรงนี้ไปเหรอ
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ข้ามข้ามข้าม
พอพี่เหยียบปุ๊บพี่ก็จมปุ๊บไปเลย
ไม่จบ
<laughs> พี่
แล้วก็ข้ามไม้แล้วกลับไป
พี่เคยไปตกที่สวนของผู้ใหญ่ลีอ่ะ
เนี่ยมีลูกค้าเอ้ยลูกจ้างหอพุทราอยู่
เนินพระ อ๋อนู่นเหรอ
ข้างในใช่
ไกลมาก
น่าจะนู่นอะสุดสุดเลยอะ
พี่แอดมีนัดกับ กับ พี่ตรงเนี้ยตรงบางปลาเดี๋ยวพี่ไปบางปลาก่อนได้ไหม
ได้กลับมาก็ได้
เดี๋ยวจะผิดนัดครับเดี๋ยวขออนุญาต
ได้จ้ะ
ยืนกินตรงนี้ดีกว่านี่ทานได้เลยไหม
ได้ ได้เลยจ้ะพี่ได้เลย
ได้เลยเหรอ
ได้ใช่
ไม่มีสารพิษอะไรอะเหรอ
หรือไม่ปลอดภัยก็ล้างน้ำก็ได้
อ่ะพี่ล้างพี่หน่อยครับพี่หน่อย โอเค ขอบคุณครับ พี่ลองชิมตรงนี้เหรอ นี่เนาะ
ตามสบายเลยนะพี่
จ้า น้องชื่ออะไรเอ่ย น้องไม้เหรอ น้องไม้แปลว่ายิ้มมันเหรอ สมาย
ไม่ไม่ไม่มาค่ะเยอะ
มันยิ้มกันรู้เปล่า พี่ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ นึกว่าให้หนูชู
ได้ได้ได้ อืม
ไม่ได้กินในรสหวานมาก
ตะกี้พี่เลี้ยวผิดไป
เข้าไปในซอยบ้านหนูแน่เลยพ่อบอกเมื่อกี้
อืมใช่ปะ เหรอ
กลับไป
พี่ก็กลับไม่ได้ถอยขึ้นมาก็ไม่ได้
เข้าไปในซอยบ้านหนู
อืม
พ่อบอกว่าเห็นเข้าไปในซอยบ้าน
อืม
พ่อถามว่าใครบอกอ๋อลูกค้าสุสา อ๋อตาย
ลองชิมลองชิมดู อ๋อดีจังเลยอ่ะ ร่มรื่นมาก
เอาให้เขา ก็หอมจริงไง
อืม
กัด
อ่ะเอาแล้ว เอา
เอาไหม เอาเอา
น้องเจาะน้องเอามากินดู
ขอ ถอด
ใช่
ได้ จะเอาเอาใส่
ลองชิมลองชิมดู อ๋อดีจังเลยอ่ะ ร่มรื่นมาก
เอาให้เขาหมดกัน ปัญญาพี่
กันยา แล้วไปหมดช่วงไหนจ๊ะ
พฤษภาค่ะประมาณต้นต้นพฤษภา เอ้ย
<laughs>
หล่อไหมแม่
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
น้องชื่ออะไรครับบอกพี่เขาสิครับ
บอกคุณลุงหน่อยชื่ออะไรลูก
น้องแมว
แต่นี่แสดงว่าขนมของหนูใช่ไหมเนี่ยใช่ป่ะแหม
ใช่ หาค่าขนม
อืม มันปลูกกี่ปีถึงจะได้ครับ
โอ้ต้องถามพ่อหนูไม่รู้อะค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เรียกพันธุ์อะไรพุทราแหละพุทรานม
เอ่อ พุทราลูกใหญ่จัมโบ้ ถ้านมสดอีกแบบ
อ๋อพุทรานมอะจัมโบ้อ๋อ ร้านเราชื่อร้านอะไรฮะ
เอ่อซ้อเอ๋พุทราซิ่งกะเนี่ยป้ายมีป้าย
อ๋อ อ๋อนี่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 